เราทั้งหลายเตรียมตัว ปฏิบัติ เช่นเคย ที่เราได้ปฏิบัติมาเป็นประจำ ทุกวันทุกวัน การปฏิบัติธรรมะนั้น ยิ่งปฏิบัติ ติดต่อเนื่องกันเท่าไหร่ ยิ่งมีผลดี เพราะเราจะได้สร้าง คุณธรรม ประจำจิตใจของเราอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือสติ เป็นธรรมที่มีอุปการะมาก ถ้าบุคคลผู้ใด เป็นผู้มันอบรมจิตให้มีสติอยู่เสมอ บุคคลผู้นั้น ชื่อว่าเป็นยุผู้อยู่ในทางในธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลเช่นใดเรียกว่าบุคคลเป็นผู้มีสติ สตินั้นคือความระลึกได้ ตรงกันตรงกันข้าม ถ้าเราไม่เข้าใจสติว่าคืออะไรนั่น เราก็พิจารณาตรงกันข้ามความระลึกไม่ได้ เช่นว่าเราวางของระลึกไม่ได้ นี่เรียกว่า สติไม่สามารถระลึกได้ เป็นคู่กับสัญญาคือความจำ ถึงแม้เราจะได้เรียนจำมาแล้ว ถ้าไม่มีสติระลึกขึ้นมา สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ปรากฏ สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาก็อาศัยสติ เช่นตัวอย่าง เราสวดมนต์ แต่เผลอสติถึงแม้เราเคยจำได้อย่างคล่อง แต่สวดไปก็ผิดพลาด ไป ทำไปยึดสติระลึกไปทางไหนมันก็ดึงไปทางนั้นให้ว่าปากว่าไปตามด้วย ในทางที่ผิดผิด เพราะฉะนั้นสติเป็นธรรมที่ ประกอบกับจิตเพื่อให้ สำเร็จประโยชน์ในการงาน ที่จิตได้กระทำการงานใดๆถ้ามีสติเข้าไปช่วยเหลือกำกับแล้ว ย่อมยังผลให้สำเร็จ แม้แต่เราขับรถขับเรือไปที่ไหนก็ต้อง เป็นผู้มีสติ สตินี้เป็นคุณธรรม ที่ทำให้บุคคลจะเรียกว่า ไม่ประมาท บุคคลผู้ไม่ประมาท ในวัย ก็เพราะเป็นคนที่มีสติระลึกรู้ตัวเอง ระลึกรู้คำสอนคำตักเตือน ที่ได้ยินได้ฟัง จากพ่อแม่ หรือจากเพื่อนฝูงจากครูอาจารย์ สิ่งที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ มีสติระลึกมาเตือนใจกำกับในใจ ให้เป็นคนได้ทำประโยชน์คือไม่ประมาท ต่อเนื่องกันไป ในวัยที่ควร เหมาะสมในการงานชนิดใดสตินี้จะต้องเตือนบุคคลผู้นั้นให้ขยันขันแข็งเอาใจใส่ ในการงานนั้นเรียกเป็นผู้ไม่ประมาท ในวัย เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต สตินี้ประรบ ถึงชีวิต ความเป็นมาหรือความเป็นอยู่ของเราเอง ว่าชีวิตนี้ จะได้รู้ความจริงว่าชีวิตของเราเป็นของไม่แน่นอน ตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระองค์เตือนไว้ เพราะฉะนั้นกิจอันใดที่ดีก็รีบทำ รีบทำสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาท ล้วนแต่ใช้สติระลึกขึ้นมา ถ้าขาดสติเมื่อใดแล้วก็มีอารมณ์อย่างอื่น จูงไปชวนไปให้หลงให้มัวเมาเกิดความประมาทไปในทางที่ผิด กว่าสติจะระลึกได้กลับสู่หนทางอีก มันก็สายเสียแล้ว เนื่องด้วยเหตุนี้จำเป็นจะต้องให้มีสติกำกับระลึกอยู่เสมอ ที่เราทำผิดพลาดเสียทีอย่างไรก็ตามล้วนแต่ สติมันขาดจากจิตไม่ได้กำกับระลึกจิต ให้สิ่งอื่นมาครอบงำจิต แล้วสติไม่สามารถระลึกได้ ด้วยอกุศลที่ครอบงำจิตนั้นนั้นมีกำลังเหนือกว่าสติ เพราะฉะนั้นให้เรา ทั้งหลายเจริญสติให้มีกำลังเรียกว่าสติพลัง จึงทำให้ต่อเนื่องกันไปตามลำดับ เป็นไปในกายเป็นไปในชีวิต เรียกว่าไม่ประมาทมัวเมาในชีวิต เมื่อสติมีแล้ว ทำให้เราไม่ประมาทในความ ไม่มีโรค เห็นร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์สุขภาพดีบางคนก็แสวงหาความมัวเมา แสวงหาความหลงแทนที่จะเอาความสมบูรณ์กำลังวังชาที่ดีใช้ให้เกิดประโยชน์ที่ถูกต้อง เลยเอาชีวิตไป ร่างกายที่สมบูรณ์บริบูรณ์กำลังวังชานั้นไปใช้งานที่ไม่เกิดประโยชน์ ให้เกิดความมัวเมาขึ้นมาความลุ่มหลงขึ้นมา ให้มากขึ้นมากขึ้นเรียกว่าสะสมกองกิเลสตัวสมุทัย เป็นแดนเกิดแห่งทุกข์ให้มากมีกำลังขึ้น เพื่อจะได้สร้างความหลงให้มาก เพื่อจะได้ดึงดูด เข้าสู่ความหลง สติไม่มีโอกาส ที่จะเข้าไปช่วยเหลือจิตได้ เพราะความหลงมันมีกำลังแรงอกุศลมีกำลังมากกว่ากุศล เพราะเหตุนั้นการเจริญสติก็คือเจริญกุศลนั่นเอง ทำกุศลคือความฉลาดให้เกิดขึ้นในจิตใจ เมื่อเจริญสติแล้วทำคู่กันกับสติก็คือสัมปชัญญะความรู้ตัว ความรู้ตัวมากเท่าไหร่ ความเผลอก็น้อยลงเป็นคู่กับสติ เพราะเหตุนั้นเราผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เมื่อต้องการความเจริญเขาหน้า จะเป็นการเจริญสมถะวิปัส วิปัสสนาก็ดี ทั้งสองอย่างนี้จะต้องอาศัยสติเป็นพื้นฐาน จะขาดสติไม่ได้เลย สตินั้นให้ระลึกอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นไปในกายก็ระลึกถึงกายของเรา ที่มีอยู่ในตัวของเราในไหนเราก็ยึดถือกายนี่เป็นเรายังละไม่ได้ก็ต้องถือว่าเป็นเราเสียก่อน ถ้าเราว่าอนัตตาแล้วมันไม่ฟังหรอก เวลาเจ็บก็ยังเราอยู่นั่นแหละ เวลาหิวก็ยังเราหิวอยู่นั่นแหละ ถ้าอนัตตาแล้วมันไม่หิวมันไม่เจ็บถูกแดดมันไม่ร้อนจึงจะเป็นอนัตตา ถ้าถูกแดดยังทุกข์อยู่คนด่ายังทุกข์อยู่ คน ยังมีถือตนถือตัวยังมีมานะ ยังมีโลภมีโกรธมีหลงอยู่ จะเป็นอนัตตาไม่ได้ในระยะนี้ ต้องเป็นเราเสียก่อน ส่วนอนัตตานั้นเป็นเรื่องของธรรมะ เมื่อเรายังเข้าไม่ถึง สิ่งเหล่านี้ยังเป็นเราทั้งหมดขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นจึงเป็นจะต้องดำเนินให้ถึงอนัตตา ให้จิตใจ ให้ถึงธรรมที่เรียกว่าอนัตตา จึงจะเป็นธรรมชาติที่อนัตตาที่แท้จริง เหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแห่งเราทั้งหลาย พระองค์ได้ถึงอนัตตาแล้ว มีคนบางประเภทแต่ไม่พอใจ เบียดเบียนพระองค์ด้วยประการใดๆพระองค์ไม่มีความโมโหต่อโกรธต่อด่าต่อผูกพยาบาทต่อ ไม่มีปฏิกิริยาเลยนั่นพระองค์จึงเรียกว่าอนัตตาที่แท้จริง ใครจะมาหลอกลวงยั่วยุด้วยวิธีใดๆหรือคนจะเอาสิ่งที่ดีมามอบให้เพื่อให้เกิดความปรารถนาอยากได้ พระองค์ไม่ต้องการ ใครจะให้อะไรพระองค์ก็ประพฤติธรรมอยู่อย่างนั้น ใครจะให้สิ่งที่ดีพระองค์ก็ไม่หลง ใครจะให้สิ่งที่ร้ายพระองค์ก็ไม่หลง เช่นให้ที่ดีคือการยกย่อง พระองค์ เทิดทูนพระองค์มีบริษัทบริวารอย่าว่าแต่มนุษย์เลย เคารพกราบไหว้เทวดาอินทร์พรหมก็มากราบไหว้พระองค์ แต่พระองค์ก็ไม่ทะนงตัวไม่มีมานะ เย่อหยิ่งในตัวของพระองค์เอง พระองค์ได้ถึงอนัตตาที่แท้จริง หรือมีบางคนไม่พอใจแล้วก็ด่าว่าพระองค์ต่างๆต่อหน้าด้วยความเจ็บแสบแต่คนธรรมดาแล้วเหลืออดเหลือทน แต่พระองค์ก็มีจิตเมตตาพยายามที่จะช่วยเหลือ พยายามด้วยน้ำพระหฤทัยอันดีไม่โกรธตอบ เช่นพระองค์ทรมาน ยักษ์ เรียกอลวกยักษ์ เข้าไปสู่ในสำนักยักษ์ ยักษ์กลับมาจากที่ประชุมเห็น พระพุทธเจ้านั่งเทศนาสอนสนมบริวารของเขาอยู่เกิดความโกรธแค้นขึ้นมา ว่าสมณะนี่อวดดีท่านจะต้อง เหลวแหลกด้วยฤทธิ์ของเรา จะทำอย่างไรพระองค์ก็ไม่หวั่นไหว เมื่อสู้ด้วยฤทธิ์ไม่ได้แล้วก็บอก สมณะถือดีอย่างไรจะมาอยู่นี้ใครเชิญให้มา ให้รีบออกไปเดี๋ยวนี้ พอพูดตอนนั้นพระองค์ก็ลุกออกไป เฮ้สมณะนี่ว่าง่าย เรียกให้กลับมา พระองค์ก็เดินกลับมา เฮ้สมณะเราบอกให้ไปก็ไปไม่มีขัดเคืองบอกให้กลับมาก็กลับ เลยผลที่สุด เลยถาม ธรรมะ พระองค์อธิบายให้ฟัง พอได้จังหวะพระองค์ก็เทศไปเทศไปเกิดความเลื่อมใสยอมกราบพระพุทธเจ้ายอมเป็นลูกศิษย์ นะ ฟังเทศอยู่ในที่นั้นก็ได้บรรลุคุณธรรม เกิดความเลื่อมใสในคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะ นี่แหละจิตของท่านผู้ถึงอนัตตา ผู้เห็นอนัตตารู้อนัตตา ส่วนเราทั้งหลายเมื่อจิตของเรายังกระทบกระเทือนอย่างอย่างนั้นไม่ได้ เรารู้อนัตตาก็รู้ตาม รู้จำไม่ใช่รู้จริง เพราะฉะนั้นเราจะต้องบำเพ็ญ สมถะและวิปัสสนาพิจารณาให้จิตมีพลังแก่กล้า จนกว่าจะถึงอนัตตาโดยความเป็นธรรมแล้วเราก็จะได้ตั้งอยู่ในธรรมนั้น อย่าพึ่งอนัตตาทั้งเปลือก อย่าพึ่งอนัตตาทั้งสดสดยังไม่เหือดแห้ง บางคนจำคำพูดได้ท่องได้พิจารณาเข้าใจ ลงมติเชื่อว่าตนเองรู้อนัตตา พูดได้อย่างน้ำไหลไฟดับ หารู้ว่า กิเลสหลอกไม่ เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลาย ส่วนอนัตตาน่ะมีแท้ไม่ต้องสงสัย แต่เรายังหลง ยังอุปทานขันธ์ยังยึดถือยังปล่อยวางไม่ได้ เพราะกิเลสบังคับให้ถือเพราะเรายังไม่ชนะกิเลส เพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติสร้างพลัง ศรัทธาความเชื่อในคุณพระพุทธเจ้า ในคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ถ้าเรามองดูว่าเรายังเชื่อแล้วทำไมเราไม่แจ้งในเรื่องอนัตตา พลังความเชื่อของเราก็มีอยู่แล้ว ความเชื่อนั้นจะต้องอาศัย ปัญญา ปัญญาละเอียดเท่าไหร่ความเชื่อก็ชักเข้าถึง อย่างนั้นถ้าปัญญายัง ตื้นอยู่ความเชื่อก็ยังตื้น สิ่งที่ไม่มีความรู้ ที่เรายังไม่เข้าใจเราก็ยังไม่เชื่อแน่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะดีจริงหรือไม่ เพราะเรายังเข้าไม่ถึง ยังไม่ปรากฏในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นศรัทธาของเราที่จะเชื่อมั่นในสิ่งนั้นก็ยังรับรองไม่ได้เพราะสิ่งนั้นยังไม่ปรากฏในจิตใจของเรา สิ่งใดที่ปรากฏชัดในจิตใจของเราแล้ว ศรัทธาในสิ่งนั้นจึงเชื่อมั่น แต่ธรรมะที่เราจะต้องปฏิบัติ มีธรรมะอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด เพราะฉะนั้นถ้าปัญญาของเรารู้ ธรรมะอย่างหยาบธรรมะอย่างกลางอย่างละเอียดเรายังเข้าไม่ถึง เราก็สงสัยอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นที่เราว่ามีศรัทธานั้นพึงทราบว่าศรัทธาตาม ปัญญาของเราเพียงแค่นั้นยังไม่แก่กล้ายังไม่เป็นสัตทินรี ที่จะเข้าถึงส่วนละเอียดได้จะต้องอาศัย สมาธิปัญญาด้วย จะต้องส่วนอื่นพลังส่วนอื่นให้ประกอบด้วยจะต้องมีความเพียรให้เกิดกำลังต่อเนื่องกันไป จะต้องมีสติกำกับไปด้วยจะต้องมีสมาธิกำกับไปด้วยจะต้องมีปัญญา ในกลุ่มแห่งพลังทั้งหลายต้องทำงานรวมกันให้เกิดความสามัคคี คือศรัทธาพลัง กำลังคือศรัทธาให้มีพร้อมในจิตใจของเรา กำลังคือความเพียรในกุศลธรรมคือเพียรในสมถะและวิปัสสนา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ความเพียรพยายามเพื่อให้เกิดกำลังทางสติทางสมาธิทางปัญญา สิ่งเหล่านั้นได้ด้วยความเพียร เพราะฉะนั้นความเพียรจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมเพราะความเพียร พระองค์จึงให้คำนิยามจำกัดว่าวิริเยนะดุกมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียร โดยย่อๆเราทั้งหลาย อันนี้เป็นคำที่พระองค์กล่าวแจ้งชัด ว่าไม่มีอย่างอื่นไปได้ ถ้าไม่มีความเพียรแล้ว ไม่มีใครนั่งนั่งนอนนอนและเป็นผู้สำเร็จ ได้บรรลุ เป็นผู้ฉลาดขึ้นมา บุคคลผู้ฉลาดทั้งหลายไม่ว่าฉลาดในกิจการงานทั้งปวง ทั้งทางโลกก็ดีเมื่อเรามองดูแล้วบุคคลผู้นั้นได้โดยความฝึกฝนอบรมด้วยความเพียรพยายาม หลักวิชาการเจริญขึ้นในโลก ล้วนได้จากความเพียร ค้นคว้าของบุคคลทั้งนั้น ส่วนบุคคลที่ปล่อยด้วยความประมาทนั้น ไม่มีใครเลยที่ปรากฏว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถ ฉลาดรู้ ในกิจการงาน ที่เกิดขึ้นนอกจากที่ว่า ฉลาดในทางโกง ในทางทำผิดเพราะมันหิวบังคับขึ้นมาแล้วมีวิธีหลอกลวงทำความเดือดร้อนเสียหายแก่คนอื่น เขาย่อมเพียรฝึกเป็นมิจฉาวายามะมิจฉาสติไปในทางนั้นคนที่ขี้เกียจ เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลาย พึงสร้างกำลัง ใจของเรา และใจของเราก็จะสามารถสลัดออกจาก สิ่งที่ จิตใจไม่ชอบ คือความทุกข์ โดยไม่ยากเลย เมื่อมี กำลังเหล่านี้เข้าไปช่วยเหลือใจแล้ว ปกติของใจ มันก็ ไม่ชอบอยู่แล้วสิ่งที่ทุกข์ทุกข์ แต่ไม่มี ปัญญาที่จะออกได้ อยู่ด้วยความจำนน ถูก บีบบังคับ ในสิ่งที่จิตใจไม่ชอบก็มี หนักเข้าก็เลยด้วยความหลงครอบงำอีก มอมจนชอบในทางที่ผิด ยินดีไปในทางที่ผิด จะเรียกอาสวะเครื่องดองให้เมา เหมือนกับกามอาสวะมาดองให้มึนเมาจนหลงยินดีว่ามีความสุข อวิชชาสวะเมาหลงเข้าใจว่าตนฉลาด ตนมีความรู้ เลยปิดบังการขวนขวายในทางที่ดีที่ชอบ ไม่ให้เข้าใจ ไม่ให้เกิดความเลื่อมใสนำมาใช้เพื่อกำจัดตัวมัน มันปกปิดไว้ให้มีความคิดเห็นต้านทานในการประพฤติปฏิบัติเป็นเหตุให้เกิดความสงบสงัดจิตใจบริสุทธิ์ มันต้านทาน ไม่ให้ ออกมา รู้เห็น พอใจจิตน้อมใจไปเพื่อเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อศีลเพื่อสมาธิเพื่อปัญญาเพื่อศรัทธาเพื่อความเพียร ไม่ให้เป็นไปเพื่อ ความสงบปรบความเพียร เพื่อความละเพื่อความถอนเพื่อความสันโดษเพื่อความมักน้อย ยินดีมัวเมาเพลิดเพลินในความมักมาก เพื่อให้เกิดความสุขทางกาม เพื่อให้ได้ กินสะดวกสบายเพื่อให้ได้นอนสะดวกสบายเพื่อให้ได้ใช้สอยสะดวกสบายสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ให้กายทรมานลำบาก แล้วก็ทำ ดองให้จิตใจเมาอยู่ในกามสวะภวาสวะสิ่งที่ตนมีขึ้นมาสิ่งที่ตนได้ขึ้นมา แล้วอวิชชาภวะหลงที่ตนได้ตนมี ตนมัวเมานั่นนั่นสำคัญผิด เป็นมิจฉาทิฏฐิ สร้างกรอบหุ้มตัวเองไม่ให้มองเห็น โลก ที่กว้างขวางที่ดี เบิกบานกว่านั้นอีก อยู่ในขอบเขตหุ้มห่อของอวิชชาสวะ นั่น ที่เราทั้งหลาย ถูกสิ่งเหล่านี้ครอบงำอยู่ ถ้าเราไม่ตะเกียกตะกายพยายามแล้ว เราจะออกจากโลกอันหุ้มห่อประกอบไปด้วยอาสวะเหล่านี้ไม่ได้เลย ทำให้เราเมาอยู่นี่แหละ ไม่มีวันไหนจะ ลด ลดออกไปได้ ขอให้เราทั้งหลาย โอปนายโกน้อมเข้าสู่จิตใจของเรา สร้างสติภายใน สร้าง วิริยะความเพียรภายในสร้าง สมาธิปัญญาภายในทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราทั้งหลายกำลังดำเนินอยู่ เราควรทำความปลื้มใจพอใจที่เราทั้งหลายได้เจริญรอยตามพระพุทธเจ้า อย่าท้อถอยทำให้ยิ่งขึ้นไป ถึงจะเหนื่อยยากก็เหนื่อยยากในทางที่เรา เ, เห็นแล้วว่าเป็นทางที่บริสุทธิ์ ที่เหนื่อยยากก็เพราะกิเลสมัน ขัดข้านถ้าหากไม่มีกิเลสขัดขวางและไม่มีอะไรเหนื่อย ไม่มีอะไรลำบากเลย คำว่าลำบาก คำว่าทุกข์คำว่าเจ็บปวดเพราะกิเลสอุปทานทั้งนั้น ถ้าจิตใจของเราถึงสภาพความสงบความวิเวกแล้วยิ่งเพียรพยายามยิ่งมีความสุข ยิ่งมีสติกำกับในตัวของเราเท่าไรยิ่งมีความสงบยิ่งมีความวิเวกยิ่งมีความสุขมีความเบาความสบาย ในอิริยาบถต่างๆแทนที่จะทุกข์เหมือนกับ กิเลสมันขัดขวาง เมื่อกิเลสได้ถึงความปลดปล่อยแล้วจะเป็นโอกาสว่างทีเดียว ขอให้เราทั้งหลายตั้งใจพยายาม กำหนดจดจำนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เราก็จะได้ประสบพบเห็นความสุขความเจริญ ดังบรรยายมา ให้นั่งภาวนาต่อสมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน